กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้พอเที่ยงก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านของคุณยาย270อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าพอเที่ยงได้โทรมาสอบถามแล้วคุณยายว่า ฝันแล้วว่าสั่นมาเบิดบัดนี้ มาเทั้งลูกเทั้งพ่อมาบอกว่าสั่น พอเที่ยงก็มั่นใจครับถ้าเป็นคลิปแรกของต้นวีคนี่มักจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดนั้นจริงๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้บ่พลาดครับเดินทางมาแล้วเฮาก็ต้องเข้าไปสอบถามกับคุณยาย270ว่า มีผู้ใดแน่มาหามาบอกเลขตัวใดจะเอาไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องคาถาฟังจากปากคุณยาย270พร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
โอ้เสียดายเนาะคุณยายเนาะ 18เนาะตรงเป๊ะเลยเนาะ
เสียดายแฮงโอ้ยตรงเป๊ะ
โอ
งวด้นี้ก็ตรง
ย อุตส่าห์ย่างไปหอดสิหอดบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นยังกลับมาบอกเนาะ
ยังกลับมาบอกโอ้ย18เลยใหญ่18แน่นอน
<laughs>
นั่นว่ะผีตัวนั้น
จะเป็นบอกคักเนาะเพิ่นมาครั้งแรกเนาะคุณยายเนาะ
มาครั้งแรก
โอ้ย
แน่นอนได้ยายซื้อ18โอ้ยจะมันเหลือใจยังวะ
คุณยายหมานบ่ล่ะคุณยายหมานอยู่บ่
อ๋อได้ 20 บา
เดี๋ยว <laughs> ก็ซ้ำคุณยายแหละเนาะคุณยายเพิ่นก็ซ้ำนั่นล่ะ
ท เอ้ยซ้ำคุณยายแหละยายบ่มีเงินยังวะ
คุณยายเพิ่นก็ได้บ่หลายครับเพิ่นก็ซื้อแต่10
ได้บ่หลาย
บาท 20 บาทเนาะ
ซื้อจังจะ
เอางวดนี้เนาะคุณยายเนาะ
งวดนี้ละ
งวดนี้เอา3ตัวตรงๆนี่ว่า FC นี่
3 ตัวแล้ว
แต่คึมห้ามมาละเพิ่น ไผก็มามื้อนี้งวดนี้คุณยาย
ผู้บ่าว2 คน
มาเมื่อคืนนี่บ่หรือมาแต่คืน
เมื่อคืนพ่อก็มาพร้อมกัน
ต่อวีค โอ้มาเมื่อคืนนี่เลยบ่ครับ
เมื่อคืน
อืม
เพิ่นมาพ่อมา โอ้ยเห็นบ่จังได้เฮ็ดข้าวต้มกูจะกินข้าวต้มอันข้าวโพดเพิ่นว่า
โอ
มาเพิ่นก็บอ้กเลขนำใดเพิ่นบ่เคยบอกเลขเด้พ่อ
อยากกินข้าวต้มข้าวโพด
ก็เลยเฮ็ดแต่เมื่อคืนฝ้าวเฮ็ดแต่คืน
ว่าสองคนก็มาทางพุละทางวัด
ทางวัด ก็มาเถียงกันอยู่นี่คือเก่าล่ะ
มายืนเถียงกันที่หน้าบ้าน
มันจะออกของกูมันออกของมึงคือเก่าล่ะ ผู้หนึ่งนั่นอัน5 3 530ผู้หนึ่งนั่น540
530 540
นั่นแหละ
530 540ขึ้นแต้มหนึ่ง
มันจะออกของกูมันบ่ออกของมึงมันจะออกของกู
ขึ้นหลักสิบ เพิ่นเถียงกันอยู่หั่น
อยู่ เถียงกัน มันจะออกจังไหนแท้ล่ะเดี๋ยว ของผมนี่ล่ะมันก็ว่าซั่น ว่าบักหนึ่งว่าผมคือกัน มันก็ว่าบักนั้น ซื้อได้ใหญ่ คือเก่ามัน
530 540ครับท่านผู้ชม
พ่อนั่น590พ่อ
พอ590
590
โอ้เพิ่นก็มาเมื่อคืนนี่
มา อยากกินข้าวต้ม
530 540 590ครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลักร้อยคือหาเบิด
ห้า
เพิ่นมาไหว้นำคุณยายจังไดแหน่คุณพ่อของคุณยาย
โอ๊ยกูอยากกินข้าวต้มข้าวต้มข้าวโพด ว่าก็เลย หลานเขาไปซื้อยามมื้อแลง คืออัน ก็เฮ็ดฟ้าวเฮ็ดกลางคืนก็บอกเพิ่นนั่นล่ะใส่บาตรแล้วมื้อเช้า เพิ่นก็ว่า ซื้อเลขนี่เด้อเพิ่นว่า590เพิ่นว่าเราบ่เคยว่าจักเทื่อเดะ พ่อ
ส่วนมากแล้วก็มีแต่เอาของมาให้เนาะคุณยายเนาะ
มีแต่เอาของมาให้
แต่ว่ามาเมื่อคืนเอาบอกเลยแม่นบ่
บอกเลย บ้านนี้เมื่อคืน โอ๊ยบ่ได้นอนเมื่อคืนฝันเลขแล้วก็ไปลักเอาบักอันส้มเขียวหวานเขา
เอา
มึงแน่ เหลืองเออหือไปลักเอาของเขาได้4ถุง เก็บได้เต็มถุงเอาไว้ให้เขาเจ้าของ ส้มนั่นถุงหนึ่งเจ้าของเอา3ถุง
เอาของมา3ถุง
3ถุง มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ
สมมันก็คือเลข0ได้แหละเนาะ3ถุงก็คือ3ได้ละ
นั่นแหละ ยายก็วางสั่น
ไม่ใช่ไปหา30ของเพิ่นบ่เหรอ
โอ้ยมันนั่นน่ะ
530 540แล้วก็
นั่นแหละ
590ครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเองเนาะว่าสิมักชุดใด
ฝันจังสั่น โอ้ย ว่ามันแม่นแล้ว ขันยาย
อันไปเก็บสมนี่ไปเก็บอยู่ไสคุณยายไปเอาสมอยู่นี่
เก็บอยู่ ไปลักเอาอยู่สวนหมู่
โอ้อยู่ในสวนเลย
ในสวนเขา
เก็บออกเก็บเอาเลย
เก็บเอาเก็บเอาเลย โอ้ยขันฝันจังสิมันถือเลข
แต่ส่วนมากของคุณยายก็จะฝันแต่ต้นวีกเนาะ
ต้น
ที่มันเข่านะเนาะ
ต่องวดเลย
อย่างคุณยายงวดก่อนที่เพิ่นย่างมาบอกนะเนาะ
นั่นแหละ
ไปแล้วยังกลับมาบอก 18
มันกลับมาวัดมาบอก
ก็เป็นของคลิปแรก
ไปฮอดสิประตูวัดโอ้ย บ่ได้บอกเลข18ยายกลับไปก็น่ามันว่า ไว้กลับมายายยายมันก็ว่าเนาะ18ซื้อเลย18ตัวเดียวมันว่าโอ้ยจะมันบอกคักนังว่า
แต่ว่าก็แปลกอยู่ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นผู้ชายมาทางวัดนี่เพิ่นจะบ่เข้ามาในบ้านบ่ได้จักเทื่อเนาะคุณยายเนาะ
บ่เขาบ่ได้
มีแต่มายืนเถียงกันอยู่หน้าประตูหัวแม่นบ่
อยู่หน้าประตูหัว บ่กล้าเข้ามา
แต่ส่วนพ่อคุณยายนี่เขามาเขาได้เขามาบ่
เพราะว่าสิบ่กล้าเข้ามานี่มันมีศาลพระภูมิ
มีเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่ให้เข้ามา ยืนอยู่ข้างนอก หมอก็เว้าอยู่ข้างนอกเถียงกันอยู่
โซกันอยู่หั่นล่ะสองคน
โสกันอยู่หั่นสองคน ขนาดก็ซื้อถึงสองคนที่ละยายพูดเนาะ <laughs> มันว่า
530 540แล้วก็
นั่นล่ะ
ของคุณพ่อของยายก็คือ590เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
น่ะเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าคุณยายเพิ่นไปลักสมเขาเจ้าเด้
โอ้ยรัก
ฟังเบิ่งดีๆเด้อครับท่านผู้ชมไปลักสมเก็บเอา3ถุง4ถุงบักใหญ่4 ถุงบักใหญ่แต่ว่าเอาถุงนึงเอาขึ้นไว้เขาเจ้า
ไปลอยเอา ถุงหนึ่งเอาไว้ ถุงหนึ่งไว้ให้เขา
เอามาแค่3 ถุง
3 ถุง นี่แต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆ เหลืองเออหือโอ้ยถือกันเลย ยาย
เรื่อง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สมมันก็มุ่นมึงครึ่งเนาะ
เนาะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
แม่นผมก็ว่าสมนี่ก็ต้องเป็นศูนย์แล้วใครผมว่า
เอ้ยศูนย์แล้วเนาะ3ถุงก็30แล้ว
แม่น คือความคุณยายว่านั้นต้องเป็น30ล่ะ
เป็น30นะ
เอาก็บอกสู่ฟังด้วยครับท่านผู้ชม ฮะ แม่นสมมันกลมๆอยู่แล้ว
เออ
มันเป็น3ถุงเขาสินับจำนวนหน่วยบ่ได้นะเขาก็เอาจำนวน 3ถุงแล้วก็มันโกสมก็คือกลม
เออบ่ได้มันเต็มถุงเออ เออ นั่นแหละ
มันก็ต้องคิดเป็น30 ล่ะ
30 อยู่แล้ว
3003เนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองครับผมแต่ตัวเลข
530ล่ะเลข
มันจะมีอยู่3ชุดเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
จะมี530เป็นมายืนเถียงกันอีกผู้หนึงว่าเขากูนี่ละ
เออ
540แต่คุณพ่อคุณของคุณยายนี่เพิ่นเข้ามาบ่
590
590เพิ่นเข้ามาบอกข้างในบ่
พอบ่พอเขาบ่มา
เขาบ่ได้เลยบอกคุณพ่อยังเขาบ่ได้เนาะ
บ่เขา บ่ได้ เขาบ่ได้เพราะว่า ศาลนี่มันมีหลายมันตัวนี้ก็ เขามาบ่ได้ เพิ่นบ่ให้เขามาเลย
มันก็เป็นที่ไผที่มันเนาะ
ที่ไผที่มัน พ่อก็ไปพบของเพิ่น บ่ให้เขามารบกวน
เพราะว่ามันจะมีผู้รักสมรักษาอยู่นี่อยู่แล้ว
นั่นแหละ
เพิ่นก็บ่เข้ามากำกายกันเนาะ
บ่ได้ บ่เข้ามา แต่ว่ายายก็แปลกคือกัน
ครับ
ยายเป็นหยังจังสื่อสารกับผี ดีเอาแท้จังมาหายายดีแท้
มันก็แล้วแต่คนในคุณยาย
ผี ผีนั่นยายว่าเอ้า ผีเป็นหยังจังมาหากูดีแท้ ยายนอนคิดอยู่ผู้เดียว มาก็มาบอกถูกนั่นนะ
ครับ
แปลกน้องว่ะ
มันก็แล้วแต่ผู้สื่อสารได้คือผมนี่ผมบอกตามตรงผมบ่เคยฝันเกี่ยวกับผู้นั้นผู้นี้จักเทื่อแม้แต่แม่เสียชีวิตไปตั้งเท่าไรปีผมยังบ่เคยฝันถึงจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยฝันดีโพดยายเห็น แต่ว่าบางทีเห็นพ่อแม่พ่อแม่ก็อยู่นำกันเด้ บ่ได้จากกันเด้ตายไปตาย
เห็นก็เห็นนำกันเบิดทั้งสองคน
เห็นนำกันทั้งสองคน
แต่ว่าเพิ่นมานี่มาแต่พอ
แต่พ่อ
กับผู้บ่าวสองคน
สองคน
มาเถียงกัน
เถียงกัน คันเป็นจังซี่ยายว่าเลขมันเข้า
เนาะคุณยายเนาะของคุณยายยังไงก็บ่ผ่านเนาะ
เลขถูก นั่นล่ะยายว่า
เพราะว่ามันต่อวีกนำเนาะ
ต่อวีกคันต่อวีกนี่ยายว่าบ่ผ่าน
แม่น18ผมจำได้อยู่แต่ต่อวีกผมมาเอานั่นแต่ต่อวีกเลย พอคุณยายนี่ตามที่พระเที่ยงสังเกตมาตลอดครับผมที่มาเอาคลิปนั้นคุณยายมาตัวเลขไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องนี้ส่วนมากจะเป็นคลิปที่เป็นความฝันที่ต่อวีก คือหวยออกปั๊บบางมื้อบางงวดกะหวยออกปุ๊บตอนแรกมาตอนเย็นเพิ่นคุณยายเพิ่นนอนเพิ่นก็จะฝันเลยพอสั่นกระทัดมาอีกมื้อนึงประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ มือหนึ่ง นี่ก็มือหนึ่งแหละมันคืนอยู่ฝันเนาะ
น้องคุณยายเนาะ
นั่นแหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็17เนาะ
นั่นแหละ
เอาพิจารณาเองครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงกามาติดตามให้อย่างที่ FC หลายๆท่านเพิ่นเรียกร้องเพิ่นถามหาเนาะ เพิ่นถามหา FC เพิ่นกะบอกอยู่ดอกว่าโอ้งวดนี่เสียดายคักอุตส่าห์ติดตามยายมาตลอดว่าสันเขียนไว้ก็ลืมว่าสันบางคนว่า
อืม เออ
บางคนเขียนไว้ก็ซื้อเอาตั้งแต่บนบัดนี้บ่ซื้อเอาตั้งแต่ล่างบ่ซื้อบนเพราะว่าเพิ่นบอกว่า18ล่างแม่นบ่ล่ะ
อืม เอา บ่ได้ว่า18 ลางตัว
บอกเพิ่นว่าแต่18ซื่อๆเนาะ
18ซื่อๆ
แต่ว่ามันเป็นเลข2ตัวบางคนก็สิคิดว่าเป็นเลขล่างเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามัน748แล้วก็ 18คนบางคนก็จะคิดว่าเพิ่นบอกเลขล่างก็ซื้อแต่เลขล่าง
นั่นแหละ อืม แม่น
จังซี่นะครับ
ว่านี่ บอกอัน FC แอมว่า ยายบ่ได้ว่าเลขลางเด้อ
<laughs>
จักสิเป็นเลขลางเลขบนยายว่า
มันเฮาไปแล้วเฮาต้องกลับนำคุณยายเนาะแม่น
มันต้องคูณไว้เด้อยายว่าอยู่
เฮาไปแล้วเฮาต้องกลับมาครับท่านผู้ชมอย่าไปซื่อๆไปแล้วก็ต้องกลับมาเนาะ
เออ
ขึ้นบนแล้วก็ต้องลงล่างนํครับผม
โอ้ยคูณไว้เลย
ขันมันออกมาอย่างสี่ล่ะครับซื้อถือทั้งสองตัวเลยครับแต่ว่าบ่ได้เงินเนาะ
มันเสียใจ อืม
ถือ18ก็ซื้อถืออยู่แต่มันบ่ได้เงินเพราะว่า
ออกตรง
ท่านผู้ชมไปซื้อแต่อยู่ทั้งใต้ทั้งเทิงบ่ซื้อ
นั่นแหละ นี่มันก็สิตรงคือเก่า
อ้าว มันตรงกันเนาะคุณยายเนาะ
ตรง
บ่ตรงก็เป็นตัวกลับก็ยังไข่ได้เนาะให้กลับไว้นํ
ยังไข่
ให้กลับไว้นํครับผม
โตดไว้เลย3ตัว
พอเที่ยงจะย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขที่คุณยายฝันในงวดนี้ครั้งนี้ฝันต่อวีกผีผู้ว่าสองคนมายืนเถียงกันก็คือคนหนึ่งว่า
อืม
ของกู
อืม
530ผู้หนึ่งว่าของกูนี่ละมันจะออก540เพิ่นว่าเพิ่นเถียงกันคือเก่า
เออเถียงกันไปเถียงกันมาคือเก่า
บัดนี้พ่อกับมาคือกันครับมื้อนี้พ่อกับมาพ่อมาบอกว่าของพ่อนี่เสือในเด้อว่าซั่น
เออ
590แต่คุณยายนั่นฝันดีฝันว่าเราไปลักเอาสมก็เจ้ามา 4ถุงแต่เอาขึ้นไว้ก็เจ้าถุงหนึ่ง
โอ้
<laughs> เหลือ3ถุงกลับมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แล้วแต่ท่านจะตีเอาแปลเอาครับผมพอเที่ยงกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมไผมักกะจัด
เออ แต่ว่าได้มันได้แล้วล่ะ
คัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะเอาคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับอย่าเด้อครับอย่าซื้อแบบว่าอย่าเอาลงใต้แล้วอย่าก็ต้องเอาขึ้นเทิงน้ำเขาต้องเอาเทิงใต้เทิงครับผมเนาะ
เออ คูณไว้นำ อืม
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเด็กๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่อง
มัน เพราะว่ามัน ซื้อไว้เลยซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้เลยเพราะว่ามัน
ออกมาแล้วจัดการให้น้องคุณยายเนาะ
จัดการเลยเพราะว่ามั
มันก็บ่แน่เนาะ
นต่องวดนะ
แมนครับผมครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เขียนไว้อย่าเขียนไว้ซื้อไปซื้อเลย
พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่คลิปหน้าครับผมให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนครับผมไปละครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
รวยรวยเด้อ อ่า